อ่ะนั่นคือคอมเมนต์นะเรามาพูดกันถึงเรื่องนี้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะไป รับชมสิ่งน่าสนใจอื่นๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับวันนี้มาวันอาทิตย์เพราะว่ามีอีเวนท์ที่สำคัญเลยเมื่อกี้เพิ่งจบลงไปเลยนะครับก็คือ ราศีสไลกับสงขลานะครับเพิ่งจบไปแล้วเป็นราศีสไลที่ได้แชมป์ ไทยลีก3ยินดีด้วยนะครับบอกเลยว่ายินดีด้วยแล้วก็ ต้องพูดเลยว่าพวกเขาเล่นได้สมกับ การเป็นแชมป์ไทยลีก3จริงๆครับเพิ่งชนะสงขลาไป 4-1 นะครับ เกมแรกเนี่ยราศีสไลชนะ สงขลา 1-0 นะครับเกม2เนี่ยเป็นราศีสไลที่บุกมาชนะเมื่อสักครู่นะครับนี่ขอบคุณมากเลยมีคนแคปมาให้แล้วนะครับ ขอยืมรูปหน่อยแล้วกันนะฮะยังไม่ได้แคปมาเลยเพิ่งนั่งดูจบเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งนั่งดูเมื่อกี้เลย คือ เกม2เนี่ยเป็นเมื่อกี้นะครับเป็นราศีสไลที่ทำได้ดีกว่าครับบุกมาถล่มสงขลาถึงบ้านเลยครับ4-1แล้วก็คว้าแชมป์ไทยลีก3ในปีนี้ไปนะครับยืดเยื้อมาจนถึงสิ้นเดือน มิถุนาจริงๆครับไทยลีก3ปีนี้ยาวนานมากนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายน สุดท้ายจบแล้วครับก็ปีเมื่อวานนี้ปัตตานีชนะนอร์ทกรุงเทพ 2-1 นะครับก็คว้าตั๋ว ใบที่3นะครับกับการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก2ซึ่งไทยลีก2ซีซั่นหน้าบอกเลยครับใครอยู่กระอักเลือดแน่นอนนะครับเพราะว่า คุณจะเจอโซนอีสาน4ทีม หนองบัวถ้ายังอยู่ถูกป่ะหนองบัวถ้ายังอยู่นะครับขอนแก่นยูที่ตกชั้นลงมา2ทีมนะครับ ทีมเดิมที่มีอยู่แล้วคือศรีสะเกษยูไนเต็ดมหาสารคามนะครับ และก็ราศีสไลขึ้นไปเป็น5นะครับทีมอีสานนี่5ปีหน้าคุณแบบมีเมียน้อยที่อีสานได้เลยนะครับผม ตามมาด้วยภาคใต้ นครศรี <laughs> มาแล้ว สงขลามาแล้วปัตตานีมาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าไส้แตกไอ้สัตว์ เพจจอนก็ทำไว้เพจจอน ทำข้อมูลไว้เชียงใหม่ยูไนเต็ดไปปัตตานีโอ้โหพันกว่ากิโล 2,000 เกือบ 2,000 กิโลมั้ง โคตรไกลบอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับแต่ก็ เป็นอะไรที่น่าจะคึกคักสำหรับลีกรองนะครับใครบอกว่ามูลค่ามันหาไม่ได้โน่นนี่นั่นก็ผมว่าปีนี้คนดูเยอะขึ้นนะครับสำหรับลีกรองทีมที่อยู่ในกรุงเทพเตรียมไส้แตกเลยนะครับผมบอกว่าผมถึงได้บอกว่าพลังการอยุธยาชลบุรีโชคดีมากที่เลื่อนชั้นไปแล้วผมบอกเลยโอ้โหไม่งั้นไส้แตกเดินทางขี้แตกแน่นอนนะครับผม นอตกรุงเทพกลายเป็นปู่โสมเฝ้าที่3คือนอตเนี่ยผมพูดตรงๆนะผมเข้าใจ ในแนวทางแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะโจมตีหรอกแต่จริงๆแล้วนอตเนี่ยเป็นทีมที่เก่งในโซนน่ะ พวกเขามีนักเตะที่ดีนะ นักเตะมหาลัยนักเตะที่แบบมาช่วยกันเล่นหรือว่ายืมตัวมาจากที่อื่นเนี่ย นอตเป็นทีมที่มีนักเตะที่อยู่ในเกรดที่ดีปีนี้จริงๆนอตแข่งกับธนบุรียูไนเต็ดได้ดีเลยนะครับนอตทำได้ดีกว่าด้วยนะครับ ในขณะที่สิ่งหนึ่งที่นอตมีปัญหาก็คือเรื่ององค์ประกอบด้านรอบนอกสนามทั้งหมดนะครับในสนามเนี่ยนอตเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนอตกรุงเทพเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลย แต่พอเล่นเป็นเกมเหย้าในรูปแบบของมินิลีกแล้วเนี่ย บางครั้งเกมในบ้านไม่ได้เปรียบครับคุณลองสังเกตก็ได้ ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนอตเล่นอยู่ในโซนกรุงเทพปีนี้มันเพิ่งปรับโซนใหม่ถูกไหม นอตเล่นอยู่ในโซนกรุงเทพและปริมณฑล กองเชียร์ของโซนต่างๆของทีมอื่นๆก็พอๆกันอะนอตไปเยือนจามจุรีก็ไม่มีกองเชียร์นอตไปเยือนเกษมบัณฑิตก็ไม่มีกองเชียร์กลับมาเล่นในบ้านก็กองเชียร์100อะตีซะ100เพราะว่าสนามมันจุได้แค่นั้นอะ พอ ปีนี้มันปรับแผนใหม่ปรับผังของซีซั่นใหม่ มันก็ไปเล่นในรูปแบบที่ไปเจอทีมเยือนแล้วมีกองเชียร์เยอะๆมากขึ้นนอตก็ลำบากเวลาไปเยือนแต่ว่านอตก็ยังทำได้ดีในการเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะพวกเขาเก่งอยู่แล้วในสนามนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมาวัดกันเกม 50-50 เกมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเกมแบบคุณลองจินตนาการก็ได้ในบ้านนอตเนี่ยกองเชียร์นอตเต็มที่เลย200แต่คุณไปดูปัตตานีเมื่อวานไอ้เหี้ยเป็นหมื่นไอ้สัตว์ เมื่อวานคนดูเป็นหมื่นไอ้เหี้ย มันคนละตีนเลยครับ คือบรรยากาศกองเชียร์เนี่ยมันช่วยระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นสุภวุฒิจะสติแตกด่ากับกองเชียร์ทำไม ถูกป่ะครับ คือนอตเนี่ย ผมคุยกับพี่พอบางกอก FC นะก่อนที่เขาจะเลื่อนชั้นนะ นอตเป็นทีมที่ ปาดหน้าบางกอก FC คว้าแชมป์3ฤดูกาลติดกันในโซนกรุงเทพและปริมณฑล มีปีที่แล้วเนี่ยที่บางกอก FC ได้แชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นไปเลย นอตได้รองแชมป์แต่นอตก็ยังเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ แล้วก่อนหน้านอตก็ยังเล่นอยู่นะครับนอตเป็นทีมขาประจำในแชมเปี้ยนส์ลีก สุดท้ายเนี่ยมันจะมีแว่วๆมาแต่ว่าผมพูดไม่ได้ว่าแบบสุดท้ายเขาเอาไม่เอาหรืออะไรยังไงแต่มันก็ไปวัดกันที่ผลงานในสนามจริงๆซึ่งดูแล้วเนี่ยนอตเองก็ไม่พร้อมสำหรับการเลื่อนชั้นอยู่ดีถึงต่อให้จะแบบว่าซีซั่นหน้าจะไปเล่นที่72พรรษากองเชียร์ก็หายไปอีกนึกออกป่ะมันก็ยังน้อยลงอยู่ดี72พรรษาแม่งเหมือนสนามแบบ ใครว่างไม่ว่างกูว่างอ่ะมึงมาเช่าเลยสัตว์ บางกอก FC ก็ไปใครก็ไปใครไม่ว่าง72พรรษาว่างไอ้สัตว์บอกเลยว่าถ้า72พรรษาเป็นแท็กซี่เนี่ยไปทุกที่เพราะว่าว่าง <laughs> ก็ นั่นแหละครับผมว่านอตก็น่าจะ happy กับการเล่นในโซนนั่นแหละแต่เพียงแค่ปีนี้มันอีกก้าวเดียวจะเลื่อนชั้นแล้ว คนทำทีมเนาะใครก็อยากเลื่อนใครก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไปวัดกันที่ ทั้งเม็ดเงินทั้งโอกาสทั้งสายป่านเอาลองจินตนาการก็ได้ว่า3ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นไปแฟนบอลแม่งหลักหลายพัน ราศีสไลโหคนเสียเกตบ้าบอลอยู่แล้ว สงขลา สนาม 30,000 แล้วก็ปัตตานีสนามหมื่นกว่า พวกนี้เขา crazy ฟุตบอลอยู่แล้ว กลับกันถ้าเป็น North ขึ้นไปอ่ะจะไปใช้72พรรษาสนามใหญ่ก็จริงแต่แฟนบอลหลักร้อยเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ work ถูกป่ะมันก็จะอารมณ์เทโรอะไรเงี้ย มันก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ยินดีกับทั้ง 3 ทีมด้วยจบสิ้นสุดฤดูกาลไทยลีก 3 อย่างยาวนานนะครับผม วันนี้ก็เส้นทางยาวนานแต่ว่าก่อนที่จะเราไปพูดคุยกันเรื่องอื่นๆนะครับ ขอบคุณคาราบาวที่สนับสนุนให้ไลฟ์นี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ กับคาราบาวโค้ช The Coaches นะครับ